พ่อพ่อไม่ใช่แฟนแบบนี้นะ
ฮะ
อ้าว
ไม่ใช่ได้ไงแล้วใครเป็นแฟนหมามี
น้องพี
น้องพี น้องพีจะเป็นแฟนหมามีได้ไง น้องพีรู้เหรอว่าแฟนแปลว่าอะไร
แปลว่าแฟน
เป็นแฟนต้องทำอะไรบ้างไหนบอกหน่อยสิ
ชูมือกัน
จูงมือกันเหรอ
ขี่หลัง
ขี่หลังกันเหรอ
สู้กัน
สู้กัน สู้กันยังไง
สู้กันแบบ
มีไหม
ทิปหลังกัน
พี่น้องพีมีแฟนไหม
โอ้ยถามอะไรเงี้ย
มีสิ
โอ้ย
มันก็คือแบบนี้ พ่อพ่อไม่ใช่แฟนแบบนี้นะ
ฮะ
อ้าว
ไม่ใช่ได้ไงแล้วใครเป็นแฟนหมามี
น้องพี
น้องพี น้องพีจะเป็นแฟนหมามีได้ไง น้องพีรู้เหรอว่าแฟนแปลว่าอะไร
แปลว่าแฟนชักใจ
เป็นว่าแฟนคลับ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่สักหน่อย
เฮ้ยพี่ทีมันงอนจริงแต่มัน
แล้ว
มันงอนยังไงเรา
ให้หมามีนั่งกับแฟนหมามีได้ไหมครับ
ไม่ได้เราไม่โกรธ
เพราะอะไรอ่ะ
เราไม่อยากได้กับแบบนี้
หมามีเขาก็นั่งกับแฟนเขา
มามีก็ต้องนั่งกับแฟนมามีสิน้องพี
ผิดจ้ะผัว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราพี่พี่อยาก
เอ้าพ่อพ่อเขาเป็นแฟนหมามีนะ
ไม่ใช่
อ้าว
เพราะพ่อเป็นแฟนต้นไม้แทน
ไม่ใช่ละ
แฟนต้นไม้
พ่อพ่อเขาเป็นแฟนหมามีนะน้องพี
ไม่ใช่
น้องพีพูดใหม่ดิ อะไรนะพ่อพ่ออะไรนะ
พ่อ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 ไม่ใช่แฟนหมามีแต่เป็นพ่อน้องพี
แต่แต่เขาไม่ใช่แฟนแบบมีซะหน่อย
แล้วเขาเป็นใคร
โอ้
เขาเป็นใครหันมาดิ
เขาเป็นแฟน บ้าน
เขาเป็นแฟนหมามีแล้วเขาเป็นอะไรกับน้องพี
นี้ เขา เขาเป็นแฟนกับ ต้นไม้ไม่ใช่แฟนกับบอบบี้แล้ว
น่าน่าน่าพ่อพ่อกับหมามีเขาเป็นแฟนกันหนูรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
หนูเป็นใครอ่ะ
แล้วบี้แล้วบี้เป็นแฟนแบบนี้
ไม่ใช่แล้ว
น้องพีเป็นลูกสิ
ไม่ใช่
แล้วน้องพีว่าแฟนคืออะไรคำว่าแฟนคืออะไร
อ่า จะไม่คิดได้
ว่า
เป็นแฟนต้องทำอะไรบ้างไหนบอกหน่อยสิ
ชูมือกัน
จูงมือกันเหรอเป็นแฟนต้องจูงมือกันเหรอ
ก็พ่อกับหมามีเขาก็จูงมือกันนะน้องพี
เขาเคยชูมือกันเหรอ
เคยจูงมือกันสิ
น้องพีไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยครับ
แล้วทำอะไรอีก
แล้วเขาต้องทำอะไรอีกแล้วทำอะไรอีกอ่ะเป็นแฟนต้องทำอะไรอีก
อืม
ขี่หลัง
ขี่หลังกันเหรอ
อ้าวพ่อพ่อกับหมามีเขาเคยขี่หลังกันน้องพีไม่เห็นเหรอ
เคยเหรอ
แล้วทำอะไรอีก
อุ้ม
อุ้มเหรอ
เอ้ยพ่อพ่อ
อันนั้นมันลูกแล้วไหม
พ่อพ่อเขาก็เคยอุ้มหมามี
พ่อเคยอุ้มหมามีด้วย
น้องพีเคยเห็นไหม
ใช่งั้นขี่หลัง
แล้วมีอะไรอีกทำอะไรอีก
สู้กัน
สู้กัน สู้กันยังไง
สู้กันแบบ
มีไหม
ทิปหลังกัน
แล้ว
สู้กัน
แล้วทำอะไรอีก
ทุบกัน
ไม่ใช่น้องพีแล้วทำอะไรอีก
ทุบ
หอมกันได้ไหมหอมกันได้ไหม
อืม
ไม่ได้ทุบอย่างเดียว
อ้าว
ทุบอย่างเดียว
อ๋อ กันอย่างเดียวเหรอ
ทำไมหอม หอมไม่ได้ล่ะ
แฟนกันเหรอ
เออแฟนกันที่มันทรมาน
อ๋อ
น้องพี่เป็นแฟนกันจุ๊บกันได้ไหม
มีดะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะน้องพีน้องพีมีแฟนไหม
โอ้ยถามอะไรอย่างเงี้ย
บีซี
โอ้ย
มันก็คือแบบนี้
เออรักของคนนี้
เออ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  โอเคนะ
โอเค
แต่ว่าแฟนต้องทุบกันใช่ไหมลูก
ใช่ แต่ต้องทุบกันบะหมี่ต่อยพ่อเลย
เออแฟน
ฮะ
ป้อนข้าวกันได้ไหมแฟนป้อนข้าวกันได้
ปิ
ป้อนข้าวได้ไหม
ไม่ได้ ต้องสู้ต้อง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 บะหมี่ต้อง บอกกันเลยกับพ่อพ่อ
เมื่อกี้น้องพีพูดอย่างนี้แม่น้องพีจะเป็นจะเป็นแฟนพ่อได้ยังไง
เออแม่แบบนี้จะเป็นแฟนพ่อได้ไงใช่ป่ะ
แม่แม่น้องพี
พูดสิไหนพูดสิแม่น้องพี่อ่ะ พูดเลย
บะหมี่ต้องอะไรดีบะหมี่ บะหมี่ครับบะหมี่ต้องทำอะไรบะหมี่ต้องบอกอะไรเป็นน่ากลัวน่ากลัวไอ้พ่อพ่อวิ่งออกไปจากรถเดียวดี
เพื่ออะไร
บะหมี่ต้องบอกกันดี พ่อพ่อ
แล้วมามีอ่ะ
บะหมี่กลายเป็นยักษ์ตาตีพ่อพ่อแล้วว้า
เพราะว่านอนเถอะ
นี่จ้ะ
ไม่ได้
นอน
แล้ว
เรื่องได้ราวมาคน
อ่ะน้องพี่ สรุปพ่อพ่อกับมามีเป็นแฟนกันได้ไหม
นี่จ้ะ